สวัสดีครับ พบกับช่องแอดลำเพลิน Official อีกแล้วเด้อครับ มีหลายคนที่ยังบ่ทันรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดหลังเวทีละบ่เดี๋ยวมื้อนี้แอดสิพาทุกคนไปหาน้องกัน เพราะว่าตอนนี้น้องมาฮอดหลังเวทีแล้ว น้องมาฮอดไวเพราะว่ามื้อนี้ เราเริ่มทำการแสดงไวน้องก็เลยปรับตัวแบบเข้าหลังเวทีไวแบบนี้นะ เดี๋ยวแอดสิพาพ่อๆแม่ๆไปหาน้องว่าสิมีมาพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี มาหาน้องบ่บ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ ป๊าด มาฮอดปุ๊บก็มีอั่นพ่อๆแม่ๆมาเอาขนมเอาผลไม้เอาหยังมาให้เลยป๊าดสะออนเนาะ ไป ทำไมเร็วจังวันนี้ อ๋อ ตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นเช็คซาวด์เด้อครับ
ตัวอย่าได้กลัวรัก
เดี๋ยวแอดจะไปถ่ายให้พ่อๆแม่ๆทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าน้อง ป๊าดวันนี้เช็คซาวด์ตั้งแต่เว็นพี้ละ ปกติน้องเช็คซาวด์ประมาณหนึ่งทุ่ม ตอนนี้ยังมีตะเวนตกตะเวนยังบ่ทันตกดินเลย ป๊าดคนก็ คนเพิ่นก็ยังบ่ทันมา เพราะว่าบางคนเพิ่นก็กำลังอาบน้ำกินข้าวกินปลาอยู่บางคนนะ เพิ่นยังบ่ทันได้ฟ้าวมาดอกเนาะจักหน่อยเพิ่นก็มาแหละ
ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น
ตอนนี้ก็
ฟ้าโปรดเป็น
น้องกำลังเช็คซาวด์เด้อ
อยากให้ ความรักยังไม่หยุดทนนิรันดร
ลมเย็นดี
จาก
ดีมื้อนี้
ไกลเพราะจน
นี่มาแล้ว
ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว
มื้อนี้แปลก <laughs> ตะเวนยังบ่ทันตกดินเลยน้องขึ้นเช็คซาวด์แล้วเพราะว่า
น้องแก้วคง คอย
ถ้ามื้อใดเรามาเล่นกรุงเทพก็สิประมาณนี้แหละทุกคน
จาก อย่าได้กลัวรักจะหมด
มื้อใดสิมาเล่นกรุงเทพก็สิได้เช็คซาวด์ไวจักหน่อย
น้องทนนา ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเข้าสู่ภายในเลยครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับกับผลงานการแสดงอุ๋งอิ๋ง
ออกแล้ว
งามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย
ลมดีดี ลมกาพี่ลึกว่าลมป๊า
เดินตามเจ้าหัน
ด ลมจนเต้นสิปลิว
ดวงใจเหมือนดังโดนจิตติ ตามลงเจ้าคงเหมือนดังคนดี
ตอนนี้ตะเวนยังบ่ทันตกดินเลย <laughs> แต่อันขึ้นมาเช็คซาวด์แล้วบ่เคยเห็น
สบตาเหมือนดังภาพฟ้า แก้มแดงเหมือนดังน้องเป็นน้องเดือน
สหาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเช็คซาวด์ตอนมีตะเวนอยู่
ของเรานั้นอยู่ที่ใด
<laughs> แม่
โอ้ น้อ
แม่ติ่งเราก็ไปถ่ายอยู่ข้างล่างก่อน
ง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากถ่ายบรรยากาศถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนได้เบิ่งแล้วแอดกะสิลงไปแต่งหน้า เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนแล้วแอดกะสิลงไปแต่งหน้าแล้วเด้อจ้า ตอนนี้ยังบ่ทันได้ลงไปเพราะว่าจะถ่ายให้บรรยากาศให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนได้เบิ่งก่อน คลิปก่อนที่แอดถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะ ตอนนั้นเวทียังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เวทีสาวน้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วเด้อจ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาเลย
โอ้ นวลน้อง ขอ ตัวเจ้า
นี่ไงมีพ่อพ่อแม่แม่หลายคนเข้ามาแล้ว
อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้อง
ตอนนี้เพื่อนการทยอยเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
ก็คงจะอยู่ไกล หวังว่าเจ้าหัวใจ คงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะช่างมีเสน่หา เคียงน้องคงจะควงน้องก่อน ที่จรเหมือนคนจรจากลา มาหนักเบาขอเชิญลงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ยินดีต้อนรับพี่น้องท่านนะครับกับชุดแรกที่เข้าสู่บริเวณลานเปิดแห่งนี้ครับเราจะเริ่มตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ส่งมอบความสุขพี่น้องกันยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับภาพพี่น้องมวลซืน
โอ้โห
โอ้โห
พลังบุญ
เจริญสุขมายังสาธุชน ข้ามาปล่อยพลังบุญ
โอ้โหขี้ดังอัดเข้าไปในแม่เรา
เขามากก็กลืนกินแล้ว
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาหอดมาถึงกันแล้ว สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกตอนนี้เอางานแล้วไปงานเริ่มไปเริ่มแล้วนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แบ่งแบ่ง
ส่งมอบความสุขกับพี่น้องตั้งแต่นั้นที่นี่ยาวๆกันไปได้ทีเดียว
แบ่ง
แม่นแล้ว
กับพาพี่น้องมวลซืน
แบ่ง
กับช่วงรายการแมวล่าพาเพลิน
เอาพวงนอกพวงนอกฝั่งขวาเขาอีกนิดนึง ลมมันตีเอา
อ่า
ลำโพงมันแกง
พวง เอาพวงพวงทางนี้ออกนิด
เอาฮักแพงมาลูกมา
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจ
นอก
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน
มัดมัดจุบไว้
เพลงไหนลูก
กับน้องแค่เหงาค่ะ
ตอน ตอนแรกนะ
ฮะ
กับน้องแค่เหงากับเขาตลอดเวลา
สิเริ่มแมเริ่มรายการแมวล่าพาเพลินก่อน
แค่ กับเขาตลอดเวลา
ส่วนรายการส่วนช่วงที่สองจะเป็นช่วงของลำเพลิน
ทำไม ทำไมต้องแค่เขา
โซ
มันเป็นเพลง
หมอลำลำเพลินโซเด้อครับ
มันเป็นเพลง
ส่วนช่วงที่สามจะเป็นลำเรื่องแล้วก็เข้าโซเลย
อุ้ยเสียงลม เสียงลมพัดอัน
เพิ่นกินหมูกระทะบ่จ้าน่ะ
เข้าโซสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
นะ
เพิ่นกินหมูกระทะบ่พ่อ
พละ
ใส่หมูกระทะลูก
บรรยากาศดีดี
กำลังไม่อยู่ไว้กินเห็นยังอยากกินมัด ขณะนี้การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเริ่มขึ้นแล้ว
และในสายตาของอา โลกนี้ทางหัวใจ ต้องกลาย
ตอนนี้แอดขอตัวไป แต่งหน้าก่อนเด้อครับ เพราะว่าจะได้ขึ้นทำการแสดงไวกว่าปกติ เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะ ขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องทุกคนหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณหลายๆครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย